สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะพา เอฟ ซี มาดูเหรียญในกล่อง กล่องนี้เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะถูกส่งมาจากจังหวัดลพบุรี เขาสามยอดอำเภอเมืองว่ากันอย่างนั้น อ่ะ เอฟ ซี ท่านนี้เขาก็ติดตามช่องของป.ปลาติดตามแล้วก็ทยอยส่งเหรียญมาเรื่อยท่านผู้ชมฮะนะเขาเป็นงานอดิเรกประมาณนั้นเพราะว่า เขามีงานประจำทำอยู่แล้วเท่าที่ป.ปลาลองสังเกตดูนะเพราะว่า เขาช่วงนี้บอกจะเงียบไปนิดนึงนะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวจะ ไปทำงานต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างก็อ่ะเนาะทำงานที่ไหนก็ขอให้มีเงินแล้วก็ร่ำรวยนะ ว่างๆก็หาเหรียญส่ง ทางช่องของป.ปลาเป็นงานอดิเรกนะเป็นงานเสริม อ่ะวันนี้เรามาดูซิว่าเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียน <laughs> ก็จะมีทั้งที่ระลึกนะแล้วก็สิบบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะสองสี มีเหรียญอะไรกันบ้างเหรียญอะไรกันบ้าง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญของรัชกาลที่แปดดูเหรียญรัชกาลที่แปดก่อนเนาะอ่ะเหรียญรัชกาลที่แปดอันนี้เป็นรัชกาลที่เท่าไหร่กันเอ่ยดูก่อนจะเป็นรู้สึกจะเป็นเนื้อดีบุกท่านผู้ชมฮะเป็นเนื้อดีบุก ก็จะมีทั้งของรัชกาลที่เก้า สำหรับเนื้อดีบุกเหรียญนี้น่าจะเป็นของรัชกาลที่เก้าอ่ะ ชนิดราคาสิบสตางค์ สิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสาม โดยปกติแล้วก็จะมีห้าสตางค์ ก่อนที่จะมาเป็นเนื้อทองเหลือง สำหรับปีสองสี่เก้าสาม ห้าสตางค์กับสิบสตางค์เนื้อดีบุก แล้วก็จะมีเนื้อทองเหลือง สำหรับปีสองสี่เก้าสามเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเนื้อดีบุกปีสองสี่เก้าสามสิ้นราคาสิบสตางค์ของรัชกาลที่เก้าประเดี๋ยวป้าจะ ทำการประกาศรับซื้อมันนำมาเก็บสะสมอยู่เผื่อว่ามีนักสะสมท่านใดเนี่ยเขายังไม่มี ป้าป่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปรับซื้อ ทำคลิปรับซื้อให้ท่านผู้ชมมาสำหรับเหรียญนี้นะแล้วก็เป็นเนื้อดีบุกของรัชกาลที่ รัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปดก็มีชนิดราคา รู้สึกจะเป็นห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์เช่นเดียวกันสำหรับเนื้อดีบุกอันนี้เป็นของรัชกาลที่แปดนี่รัชกาลที่เก้าโอเคนะฮะเป็นเหรียญโบราณเพราะว่าจริงๆแล้วป่าว่าน่าเก็บสะสมนะน่าเก็บสะสมอยู่อยู่พอสมควรเลยเพราะปัจจุบันจะเริ่มหาพบเจอได้ยากแล้วแหละยิ่งสวยๆท่านผู้ชมฮะสำหรับรัชกาลที่เก้าเนี่ย ที่แปดได้ยังเจอกันยังพอเจอกันอยู่สำหรับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์แต่ห้าสิบสตางค์นี่ก็หายากอันนี้เป็นปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะปีสี่หนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ ปีสี่หนึ่งใช่ไหมงั้นเราเราเราแกะออกจากถุงพร้อมกันเลยนะปีสี่หนึ่งได้มากี่เหรียญตรงนี้อ่ะสี่สิบเราดูก่อนเนาะ อ่าปีสี่หนึ่ง สี่หนึ่งตรงนี้ได้มาสองเหรียญสำหรับ เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีสี่หนึ่งอ่าหนึ่งเหรียญแล้วก็ สองเหรียญอ่ะเราได้กันมาสองเหรียญสำหรับปีสี่หนึ่งโอเคเนาะ หลังจากนั้นมาดูต่อยอดเลยท่านผู้ชมต่อยอดเลยอ่ะนี่เป็นปีสามสี่อ่ะ ปีสามสี่เราได้กันมาหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญสี่เหรียญอ่ะป้าป่าเห็นว่าน่าจะเป็นคลิปวิดีโอไม่ยาวนะก็ให้ดูเหรียญกันเนาะดูเหรียญกันบ้าง ต่อมาก็เป็นปีอะไรปีห้าสามก็ได้เนาะอ่ะ ปีห้าสาม ปีห้าสามได้กันมาอีกห้าเหรียญอ่า ปีห้าสามได้มาอีกห้าเหรียญ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดูกันฮะนี่คือปีห้าสาม ก็เป็นเหรียญที่ช่วงนี้เผยโฉมออกมาเยอะท่านผู้ชมฮะราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่แล้วล่ะราคาซื้อขายก็จะไม่ค่อยสูงเพราะปัจจุบันวันนี้หลังจากเราทำรายการกันมาราวๆสักปีกว่าๆนะสิบบาทสองสีหมุนเวียนนี่ก็ไม่รู้จะอิ่มตัวกันวันไหนนะเพราะว่าการเผยโฉมออกมาเยอะๆราคาก็ นักสะสมเขาก็จะนิ่งๆกันไปนะ นิ่งๆกันไปก็เราก็ไปตามเกมการตลาดนั่นแหละท่านผู้ชมนะป้าป๋าก็หันไปทำรายการอื่นๆด้วยเพราะเหรียญอะไรที่เผยโฉมมาเยอะราคาเขาก็จะเริ่มนิ่งๆนะคนซื้อขายก็เห็นกันเยอะเขาก็จะเริ่มนิ่งๆกันแล้วล่ะอะไรประมาณนั้นเนาะเป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่เห็นพบ พบเจอกันได้ค่อนข้างจะทุกวันทุกวันมากๆๆๆๆๆเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเขาก็จะ drop ลง อ่ะอันนี้เป็นปีสี่สอง ปีสี่สอง โอเคไหมฮะเราได้กันมาสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญโอ้โหได้กันมาถึงเจ็ดเหรียญเลยนะ แต่ถึงอย่างไรแล้วเหรียญของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเนาะก็ อือหือเป็นการ ไงท่านผู้ชมมาได้รับความนิยมกันค่อนข้างจะแทบทุกปีพอสอเลยสำหรับเหรียญติดอันดับนะก็ติดตามกันเอานะอันนี้ปีสี่สิบ ปีสี่สิบนี่ท่านผู้ชมเราได้รับ รับเหรียญกันมาหลายเหรียญเลยนะโดยเฉพาะเหรียญของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวป้าปาจะทำการประกาศรับซื้อให้นะใครมีเก็บไว้นะฮะ แต่ว่าต้องดูการตลาดด้วยการซื้อขายในการตลาดนะถ้าป้าปาดูไปแล้วราคาเขาอาจจะยังไม่สูง ไม่สูง เพราะว่ายังไม่มียังไม่มีนักสะสมท่านใด แบบยังไงดีท่านผู้ชมฮะยัง ยังไม่มีไม่มีนักสะสมเนี่ยเล่นหากันสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ป้าปามาเล็งเห็นแล้วว่าเหรียญเหรียญของรัชกาลที่เก้าเหรียญลึกๆลงไปเนี่ยท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสำหรับตัวป้าปานะใครไม่เก็บก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวป้าปาจะทำการประกาศรับซื้อเข้าแล้วก็ใครอยากได้ก็ ลองลองลองอ่าเข้ามาคุยกับช่องของป้าปาเอาป้าปามีหน้าที่หาเหรียญโบราณหาเหรียญหายากหาเหรียญที่ค่อนข้างจะสูญหายไปจาก วงการ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเท่าที่จะทำได้แต่ราคาเขาจะยังไม่สูงนะฮะ คลิปนี้เหรียญตรงนี้ไม่มีราคาหลักหมื่นท่านผู้ชมอะนะ ถ้าหากไม่ใช่ปั๊มผิดพลาดขั้นเทพจริงๆราคาไม่มีหลักหมื่นไม่มีเหรียญแชมป์ นะจะอยู่กันที่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเอง อ่ะเวลาใครดูแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจว่าอ๋อ ก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะเพราะว่าหลักเหรียญตรงเนี้ยไม่มีราคาหลักหมื่นหลักแสน ตรงนี้นะฮะเวลาท่านไปดูช่องที่เขาติดต่อค่อนข้างยากเนี่ยท่านจะได้เอา คำพูดของป้าป่าแล้วก็เหรียญตัวอย่างตรงนี้ไปดูด้วยว่าอ๋อคุณป้าป่าเขาบอกมาอย่างน้อยๆไม่เชื่อป้าป่าก็ไม่เป็นไรแต่ท่านก็ลองไปไป ติดต่อช่องที่เขารับซื้อเหรียญอะไรราคาสูงๆว่าช่วงนี้ป้าป่า จะได้รับ บางบางท่านเนี่ยโทรโทรไลน์เข้ามาเลยนะป้าป่าก็มาน้องอีเมลว่าไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องโทรนะ เพราะว่าการโทรเข้ามาเนี่ยจะ เหมือนแบบยังไง นักสะสมเขา เขาไม่ค่อยจะมีข้อมูลของจริงมามาคุยส่วนใหญ่ท่านผู้ชมอะโทรไลน์มาก็ บางคนอ้างอิงถึงช่องของป้าปาเลยบอกในช่องนี้แหละรับซื้อเหรียญละแสนเหรียญละหมื่นท่านผู้ชมฮะยกเหรียญ ง่ายๆเลยยกเหรียญที่เอาง่ายเอาปีสี่สิบฮะเป็นตัวอย่าง ที่ช่องของป้าปารับซื้อกันในราคาหลักสิบอย่างเงี้ย บอกว่าช่องนี้แหละ นะแอดมินก็แค่แคปช่องมานะแล้วก็เอาคลิปวิดีโอนั้นมาป้าป่าจะให้เอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วคลิปวิดีโอของป้าป่ามาให้ดูเป็นตัวอย่างเลย ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ช่องของป้าป่า นะจากนั้นป้าป่าจะไม่พาดพิงไปถึงไหนเลยแหละแต่ว่าช่องของป้าป่านั้นต้องมาใช้เวลากับสิ่งของความไม่เป็นจริงแล้วป้าป่าก็ไม่อยากให้เจ้าของเรียนทางต่างจังหวัดนั้นไป ไปหลงเชื่อมันเหมือนกับเรางมงายนะเหมือนมาหลอกเราเล่นๆไงท่านผู้ชมฮะนะ ให้เอาความเป็นจริงมาพูดกันดีกว่านะเพราะช่องของป้าป่าก็ไม่ต้องมาลำบากด้วย ท้ายที่สุดเกือบจะแบบไงท่านผู้ชมไม่ต้องมาผิดอกผิดใจกันเองเพราะว่าอ่ะก็ช่องนี้แหละรับซื้อน่ะแอดมินก็บอกงั้นคุณก็แคปหน้าจอมา แคปหน้าจอมาเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าทางเราทำรายการผิดพลาดไปไหมคุณประปาทำรายการผิดพลาดไปไหม ท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่ใช่ช่องของประปาแล้วเขาก็เงียบไปนึกออกไหมฮะ คือถ้าประปาไม่ไม่ไม่เจอจริงๆเจอตรงๆก็ไม่ไม่นำมาพูดฉัน ตรวจสอบให้ดี ถ้าหากใครเขาทำยกตัวอย่างนะใครเขาทำเหรียญปีสี่สิบในยอดจำนวนการผลิตเกือบสิบล้านเหรียญน่ะ ยกตัวอย่างนะฮะอาจจะเป็นเหรียญชนิดราคาอื่นก็ได้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ท่านก็เอาเหรียญที่เขานำเสนอออกมานั้นไปตรวจสอบข้อมูลจำนวนการผลิต เหรียญถ้าผลิตออกมาทุกชนิดราคาถ้าผลิตออกมาระดับ หมื่นเหรียญไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีราคา ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทขึ้นไป โอกาสน้อยมาก ถ้าผลิตออกมาหลักหมื่นเหรียญทุกชนิดราคา โอกาสที่จะขายได้ราคา ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท มีโอกาสน้อยมาก ฉะนั้น ให้จับคำพูดของปะปาไปพิจารณาท่านผู้ชมฮะนะเพราะปะปาเจอกันค่อนข้างบ่อยปะปาอยากให้เจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านในประเทศไทยแล้วเนี่ย ไปใช้ดุลพินิจพิจารณานะ เขาจะหาว่าเราโง่ท่านผู้ชมฮะ เขาจะหาว่าเราโง่อันนี้ไม่ใช่ปะปาว่านะปะปาเป็นคนพูดจริงๆเพราะปะปาทำรายการจริงๆฉะนั้น ก็ไม่อยากให้ใครมาว่า เอฟ ซี เจ้าของเหรียญไงนะว่าเหมือนกับเราโง่ โทษทีท่านผู้ชมมาปะปาอาจจะใช้คำถ้าจะบอกว่ารุนแรงไหมปะปาไม่ได้ตั้งใจ แต่ปะปาก็เจอเหมือนกัน <laughs> ปะปาก็เจอเหมือนกันฉะนั้นมีอีกหลายช่องที่เขารับซื้อจริง มีอีกหลายช่องที่เขารับซื้อจริง หนึ่งช่องปะปาช่องหนึ่งละแล้วก็ยังมีท่านผู้ชมมีช่องเขารับซื้อจริงเนาะฉะนั้นก็เนี่ยอย่างนักสะสมท่านเนี่ยเขารู้นะเขารู้ว่าเหรียญพวกเหล่าเนี่ย ประมาณเนี่ยไม่มีหรอกราคาหลักแสนหลักล้านนะเหรียญที่จะถึงหลักล้านเนี่ยท่านผู้ชมอะก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้าเหรียญปราบฮ่อ เหรียญช้างสามเสียนรศหนึ่งสองเจ็ด แต่เหรียญ ที่ปะปาได้เกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โหหาพบเจอยากมากเป็นเหรียญในตำนานจะมีสักกี่คนกี่ท่าน ที่ถือเหรียญราคาหลักล้าน ไม่ต้องถึงหลักล้านเนาะเอาหลักแสนก็พอนะแล้วเดี๋ยวก็มีท่านผู้ชมอะรู้สึกว่าจะมีบางแหล่งนะเราลองไลน์เข้าไปถามเขาจะมีนักสะสมระดับโอ้โหต้นตำนานท่านหนึ่ง นะก็ที่จริงเราจะติดตามช่องที่ทำการซื้อขายเหรียญราคาหลัก ที่แบบยกประปายกตัวอย่างเหรียญนี้นะท่านไปตรวจสอบข้อมูลเหรียญก่อนว่าผลิตมาเท่าไหร่ถ้าถึงหลักหมื่นเหรียญแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาหลักล้านนะฮะราคาหลักล้านบาทเนี่ยค่อนข้างจะยากหากท่านไม่มั่นใจก็ ที่จริง ถ้าติดต่อช่องมีมีท่านหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะท่านเป็นถึงระดับนู้นเลยแต่ท่านก็ทำช่อง YouTube ส่วนใหญ่ท่านจะจะมานำเสนอเหรียญโบราณแล้วก็เหรียญราคา สูงสูงจริงแล้วก็เป็นต้นตำนานจริงๆแต่เขาไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะฮะนะเขาไม่ได้มาประกาศรับซื้อนี่อยู่ท่านหนึ่งนะป้าป๋าก็คงไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านหรอกก็ไม่เป็นไรเนาะบางทีป้าป๋าจะให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะเพราะช่องป้าป๋าก็เจอเหมือนท่านนั่นแหละนะเออเหมือนเจอเหมือนท่านแล้วก็เหมือนป้าป๋านี่เปรียบเสมือนคนไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมฮะอ่าเพราะว่าต่อยอดมาจากนักสะสมที่ไปดูช่องอื่นมาแล้ว เราก็บอกว่าโอ้โหช่องป้าปานี่แหละรับซื้อเหรียญเนี่ยห้าหมื่นบาทแสนหนึ่ง แต่แอดมินป้าปาก็จะสั่งแอดมินไปแล้วว่าให้เขาแคปหน้าจอมา เอาคลิปวิดีโอของป้าปามา ท้ายที่สุดก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมอะบางคนเขาก็ดีเขาบอกขอโทษนะไม่ใช่ช่องคุณป้าปาจริงๆทางเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่บางคนก็มาแบบโอ้โหค่อนข้างจะเสียงสูงเลยก็ช่องนี้แหละรับซื้อ เราก็ให้ไปหาข้อมูลข้อมูลของคลิปวิดีโอนั้นมานะท้ายที่สุดเราก็เงียบไปเลยเพราะว่าแรกๆมาก็ค่อนข้างจะขึ้นสูงเลยท่านผู้ชมฮะนะเราอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงงมงายฮะตัวเขาเองที่ทำคลิปหลอกลวงถ้าบางช่องนะฮะทำคลิปหลอกลวงมาเนี่ยเขาจะหาว่าเรานั้นท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหยื่อของเขา ตรวจสอบข้อมูลจำนวนการผลิตเหรียญ ตรวจสอบให้ดีนะ จะได้ไม่เป็นเหยื่อท่านผู้ชมฮะเราก็จะได้ไม่ต้องงมงายเนาะถ้าอย่างน้องคนเนี้ยเขาไม่ได้งมงายมีอีกหลายท่านนะส่งเหรียญมาช่องของปอปาจริงๆ ปอปาบอกแล้วว่าปารับซื้อแบบนี้ปอปาขายแบบนี้โอกาสที่จะเห็นปอปานั้น แม้กระทั่งเหรียญตัวอย่างเหรียญตัวอย่างมีท่านผู้ชมฮะราคาหลักแสนมีนะฮะคำว่าเหรียญตัวอย่างนะเขามี อย่างห้าบาท อ่า ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้ารูปแบบพระเศียรเล็กเอ่ยเลยเอ่ยนั่นมีท่านผู้ชมมาแล้วก็เหรียญตัวอย่างเก้าเหลี่ยมบ้างก็ราคาหลักหมื่นหลายๆหมื่นบาทเขาก็มีจริงๆแต่ว่าปัจจุบันวันนี้ปอปาเห็นยกเหรียญกันธรรมดาเลยเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งอะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชมฮะนึกออกไหมฮะ เอามาทำคลิปบอกอนาคตไกลมากเลยใครเก็บแล้วเดี๋ยวรวย ช่องปอปาก็ต้องมารับต่อเนื่องอีกนะ เนี่ยรับซื้อเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกเหรียญแล้วอนาคตดีจะร่ำรวยมีเก็บห้าเหรียญเจ็ดเหรียญบางทีทางเราไม่ตอบนะฮะท่านผู้ชมบางคนก็ส่งเหรียญมาทางไลน์ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยปอปารู้เลย เออคุณไปดูกันมาจากช่องไหนเนี่ยอ่าไอ้ที่เหรียญปอปารับซื้อคมๆเนี่ยทำขั้นก็ไม่หาส่งมานะอะไรประมาณนั้นทีเราก็รู้สึกว่าเออ จะถามว่าตำหนิเลยไหมก็มีส่วนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าทำไมอืมต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะเหรียญทุกเหรียญเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ของไทยเราอยู่บนหน้าเหรียญก็ยังเอามาทำอีกท่านผู้ชมฮะนะปอปาไม่ใช่คนดีนะฮะแต่เพียงแต่ว่าปอปายังไม่เดินทางถึงเจ้าของช่องแบบนั้นไง เนาะก็อ่ะปีนี้คลิปนี้อาจจะพูดนานกันนิดนึงว่าปอปาก็โดนผลกระทบไงท่านผู้ชมนะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณน้องเจ้าของเหรียญอ่าเนี่ยที่จะจะไปทำงานอีกใช่ไหมอ่าแอดมินบอกว่าน้องเนี่ยมันจะอาจจะขาดการติดต่อเป็นนิดนึง จะไม่ได้หาเหรียญส่งมาร่วมสนุกอะไรประมาณนั้นก็อ่ะไปทำงานที่ไหนก็ขอให้ร่ำรวยแล้วกัน เอฟ ซี เขตลพบุรีเนาะอ่ะเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ก็เข้ามาพูดคุยกับแอดมินเข้ามาเล่นกับช่องของป้าปาใหม่แล้วกันยินดีต้อนรับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ